เนี่ยช่วยผมหน่อยฮะ ตู้เย็นที่บ้านตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
เพียบเลยค่ะ
ตู้เย็นมันมีตั้งสามตู้เนอะ
โอ้มี3ตู้เย็นเลยเหรอที่บ้านมีกี่คนที่บ้าน
กี่คน
ที่อยู่ประจำมี5 คนค่ะ
อ๋อเอาใช้ด้วยกันใช่ไหม
ใช่ค่ะครัวเดียว
แล้วมีตู้เย็นเฉพาะของตัวเองไหมครับ
ชั้นบนนะคะ
อะไรฮะ
ชั้นบนแชร์กันแชร์กัน
ชั้นบนแชร์กันได้
โอเคอันนั้นนะตู้เย็นนั้นตอนนี้มีอะไรอยู่บ้างครับ
ตอนนี้มีน้ำผลไม้มีผลไม้มีช็อกโกแลต อ่ะ
คนนี้ชอบซื้อ
แต่ซื้อทีอันนี้เดี๋ยวจะไว้ทำบุญถือว่าไม่ค่อยได้ห้องอันข้างบนนี่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่อะเนาะ
นี่อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้เพราะว่าทำบุญไงก็เลยอ้วน เพราะเขาจะบอกกันว่าแบบถ้าอยากกินอะไรนะ ไปทำบุญอย่างนั้นน่ะเราจะได้กินสิ่งนั้นน่ะไม่ขาด
ฮะ
ใช่ไหมเพราะถ้าอยากอ้วนก็ต้องไปทำบุญ แล้วก็จะได้อ้วนสมใจ
เขามีถ้าอยากผอมอ่ะ
ถ้าอยากผอมก็ต้องเอาของที่กินแล้วผอมไปทำบุญ
กินไม่ได้ ของที่กินไม่ได้ไปทำบุญ
อ้าวเหรอ อ๋อที่ผอมไม่อะไรอะ
เพราะฉะนั้นวันนี้กลับไปนะฮะ ไม่รู้แหละมีอยู่3ตู้เย็นน่ะ ถ้าหากว่าเราเปิดแล้วเราหยิบของในนั้นกินได้แปลว่า3ตู้เย็นนั้นเป็นตู้เย็นต้องห้ามหมด นะยกเว้นว่าสว่านั้นตู้เย็นคนอื่นอย่าไปยุ่งเขาของเขาใส่อะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบฉันเปิดมีสิทธิ์เปิดได้ทุกตู้เย็นมีของกินฉันหยิบได้หมด
อืม
กลับไปนะครับเอาถังขยะไว้นะเลยครับ2คนช่วยกันเลย นะครับถังขยะมาเสร็จปุ๊บเปิดตู้เย็นอะไรที่กินแล้วอ้วนนะโกยลงมา
อืม
ตัดใจ
อืม
โกยลงมารับรองได้ผลรับรองวันก่อนยังเพิ่งมีไลน์มาบอกอาจารย์ไอ้ตอนก่อนจะทิ้งนะเสียดายมากเลย แต่พอทิ้งลงมาแล้วน่าสะใจมาก บอกดีดีสมน้ำหน้าตัวเอง ใช่ไหมแล้ววันนั้นหลังจากนั้นก็จะไม่อยากซื้ออีกเลยไง
อืม
พอซื้อมาเดี๋ยวทิ้งเสียดาย
นั่นน่ะมันจะช่วยป้องกันได้เยอะ ทิ้งมาโกยลงมาเลยครับอะไรทุกอย่างแล้วเราตกลงกันให้เข้าใจด้วยว่าอะไรบ้างทำให้อ้วนเพราะบางคนก็คิดไปเองอาจารย์แค่ผลไม้เอง ถ้ามันหวานอ้วนครับ
อืม
บางคนก็บอกโอ้ตื่นเช้ามาไม่ได้กินอะไรเลยแค่กินปลาท่องโก อันนั้นแหละไม่เอา
อืมอ้วนเลย
อะไรแบบเนี้ยบางคนก็บอกแบบแค่ผลไม้แค่ปลาท่องโกตื่นมาไม่กินอะไรมากกิน แหม pumpkin juice เนี่ยบางคนบอก pumpkin juice ของกูอะไรวะ น้ำฟักทองห้ามกินเพราะมันของอ้วนหมด ของอ้วนไม่เอา โยนหมดเลยครับโยนหมดไม่พอเตรียมไม้ไว้อันหนึ่งด้วยครับตำให้มันพังครับ ตำให้มันเละแล้วสองคนก็ช่วยกันบอกฉันเกลียดแกฉันเกลียดแกฉันเกลียดแก
อืม
ทำให้ได้ <laughs> ไม่รู้ละฟังดูพิเรนหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็มาหาผมก็พิเรนแล้วล่ะ
อืม
ใช่ไหม ทำให้ได้ แล้วจะช่วยเพราะว่านี่จะเป็นการมาลดน้ำหนักครั้งสุดท้าย ในชีวิตของฉัน ใช่ไม่ใช่
อืม อืมใช่
มันหาทางไหนไม่ได้แล้วเนี่ย
ใช่ใช่
หาทางไหนไม่ได้แล้วไปกันเถอะ
เพราะฉะนั้นทำครับโกยเลยโกยโกยลงโกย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 อย่าไปให้คนอื่น อย่ามาเสียดายอย่าบอกว่ากินล็อตนี้หมดแล้วเดี๋ยว
อืม เก็บมาเอาอืมเอาทิ้งเลย
ล็อตหน้าไม่ซื้อไม่ได้ นะ ทิ้งเลย ช็อกโกแลตโยนลงมา ไม่รู้แหละจะซื้อมาแค่ไหนไม่รู้โยนลงมาตำให้เสียตำให้พังตำให้เละ แล้วก็บอกไปเลยฉันเกลียดแกฉันเกลียดแกฉันเกลียดแก
อืม
นะฮะ ทำได้ไม่ได้
อืมน่าจะได้นะ
ต้องได้เพราะเสียดายของเวลากิน
แต่
เวลาไปกินที่อื่นก็เสียดายกินให้หมด
ก็จะได้เลยกินให้หมดแล้วเหลือแล้วก็มาหาเรื่องเอาออกแพงกว่าที่เข้าไป
นั่นแหละ ถูกต้องใช่แล้วผมเจอมีคุณแม่รายหนึ่ง คุณแม่ ใช่ไหมทำกับข้าวใช่ไหมตอนเช้ากับข้าวเรียงเต็มโต๊ะ นะสามีกินลูกกินแล้วมันก็เหลือ ก็เป็นผู้รับเหมา ใช่ไหมไม่กินก็ไม่ได้ไม่กินก็เสียดายแล้วก็อ้วน แล้วแบบ วันหลังทิ้งก่อนอาจารย์เสียเอาเสียดายคุณก็ชาตินี้ก็อย่าผอมเลย
อืม
ค่ะค่ะค่ะ ทิ้ง พอทิ้งปุ๊บเกิดความไอเดียขึ้นมาทำไมต้องทำให้มันเยอะๆวันเนี้ยก็ทำให้มันพอกินก็พอ
อืม
ใช่ไหมเพราะที่ทุกทีที่ผ่านมาก็จะแบบโอ้โหเพื่อลูกเพื่อผัวเอาให้เต็มที่แล้วมันเหลือทุกมื้อ
ทำเยอะๆอ่าใช่
ถูกไหม
เป็นอยู่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็แบบเอาให้มัน
พอดี
พอสถานประมาณวันหลังเปลี่ยนเลยแบบเอาไอ้ประเภทแบบกินคนละจานแล้วพอจบเลย
อืมทำน้อยเออ
ดีกว่า มันทำแล้วเต็มไปหมดเหลือแล้วตัวเองก็ต้องเหมา
รับผิดชอบอีก
มานะฮะทิ้งเลยนะทิ้งเลยนะ อันเนี้ยข้อแรกสำหรับสัปดาห์นี้เดี๋ยวสัปดาห์อื่นมีอย่างอื่นอีกรับมือให้ได้ก็แล้วกัน